บ้านสวน สวนข้าวโพด ต้นกล้วย ทางเข้านาจ้า ทางเข้านา เออ ขี่รถพ่วงเข้ามาเลย บ่ต้องย่างยาก
อะไรดับไปแล้วนะ นี่ นี่ นี่
เส โอ้ย บินไปแล้ว โอ้ย นกขุมหลายๆ
มันสิดับแล้ว
เออ อีเหี้ย โอ้ กลับ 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 โหนะ
ไปย่างไปหาเก็บบักแตงไงนั่นน่ะ ย่างไปนี่ ย่างไป ย่างไปหาเจ้า
พาฝรั่งน้อยมาเที่ยวนาค่ะ ต้องไปหาเก็บบักแตงก่อน เอ้ย โอ้ย สระน้ำ สระเลี้ยงปลาคนน่ะ เออ โอ้ย นกคนน่ะ จ้ะ ไฮ่ข้าวโพด ไฮ่ผัก พ่อกับแม่มาปลูกไว้ เออ บักถั่ว บักถั่ว นี่ก็ถั่วดิน ถั่วกำลังออกดอก เดี๋ยว ทางไหน เออ เออ เดี๋ยวย่างมา เดี๋ยวย่าง รอแป๊บนึง เออ รอแป๊บนึง โอ้ย บักแตงโมกำลังออกหน่วยเสียละ นี่ หน่วยน้อยมันพี่น้อง เบิ่งนี่ นี่ นี่ เสียละอีกหน่วยหน่อย นี่ นี่ หน่วยหน่อยหนึ่ง เฮ้ย เห็นนะ เห็นบ่ แตงโม นี่ โอ้ย พี่น่ะ แตงโมกำลังหน่อยๆหนึ่ง โอ้ย เนี่ย แตงโมอีกพี่น่ะ นี่ ถั่วดิน โอ้ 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 เกาะ นี่ โอ้ย บักโมหลายหน่วยอยู่ตั๊วนี่ แต่ได้กินอยู่ พุ้นน่ะ โอ้ย บักโมหลายหน่วย เบิ่งบักอึ นี่บักอึข่อยเอามาแต่เยอรมัน ปลูกอันนี้แหม ต้นนี้น้อยหนึ่งแหม บ่ทันได้มีเครืออยู่ แตกดอกแล้วเบิ่งติล่ะ ก็เอาพันธุ์มาแต่เยอรมันเด้นี่ ขนาดมันออกดอกแหม โอ้ มึง โอ้ บักโมก็หลายหน่วย นั่นน่ะ ต้นนี้น้อยยังออกดอกหมดแล้วต้นบักอึ มันมีแต่เครือบักโมเต็มอยู่พุ้นน่ะ ข้าวโพดน้อย ต้นเตี้ยๆ นึงก็เป็นหมากแล้ว พุ้นน่ะ โอ้ มีแต่บักโมเต็มอยู่ทางพุ้น บักโมเด้พุ้นน่ะ นี่ถั่วดิน มันได้เก็บง่ายดอก นี่สวนหอม โอ้ย นานหอมอีแม่ พุ้นน่ะ งามงามงาม หาเบิ่งบักแตงก่อนเด้อบัดนี้ ใส่บักแตง โอ้ บักอึก็กำลังออก นี่เด้ บักอึน้อย ว่าไป นี่บักอึน้อย อึน้อย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อึกำลังแตกหน่อ อันนี้บักอึบ้านเฮาเด้นี่ นี่อึอาตมาเยอรมันนี่ใบแนวนี่ นี่ใบน้อยๆ จังซี่ อึบ้านเฮา ว่าน่ะ ข้าวโพด จักหน่อยก็ได้กินแล้วตัวนี้ โอ้ โอ้ หมากถั่ว ถั่วปีในไร่ กำลังน้อยๆ บ่ได้กินง่ายดอก หมากแตง นี่ นี่ สิเก็บบักแตง เออ แตงลาย โอ้ย เด็ดแน่เลยนะ โอ้ย แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ ได้แล้ว หน่วยหนึ่ง โอ้ เพิ่นอีก เห็นแล้ว เห็นแล้ว เบิ่ง นี่ นี่เด้ เห็นบ่พี่นะ เห็นบ่พี่นะ ใส่ละ อึบ เบีย นี่ น้อยน้อยๆมันก็เอา เอ๊ะ มีอีกบ่ นี่ดิ นี่ วางไว้ก่อน มีอีกบ่พี่น้อง หาเบิ่งกันเด้อ พี่เด้ พี่เด้ นี่ ได้แล้ว หาเบิ่งอีกบัดนี้ มาเบิ่งหนานผักบุ้งแม่ข่อย เอ้ย กำลังออกหน่อยเดียวหนึ่งพุ้นน่ะ ก็พอได้กินอยู่เด้ กำลังยอด ยอดกำลังงามๆ นี่ เห็นบ่เนี่ย น้อยยำยางอยู่นี่ มา เอาหม้อนี่วางไว้ก่อน โอ้ย บ่ทันได้ใหญ่ แต่ว่ามันจะเป็นกระแดงเลยเด้ เอา เก็บไป นี่ เก็บไป ไปเบิ่งอีก นี่ พี่น้องเห็นบ่ นี่ มาเก็บกันเลยค่ะ นี่ พี่น้องเห็นบ่ นี่ อีกหน่อยหนึ่ง นี่ เดี๋ยวหน่อยหนึ่งพุ้น ทางพุ้นพร้อม ไป เก็บกันเลยเนาะ มือบ่ค่อยว่างเด้อ มา ได้แล้วพี่น้องเบิ่งเพีย บ่มีถุงใส่ ใส่ห่อเสื้อ ได้หลายเติบอยู่เด้ พุ้น เห็นบ่ รถพ่วงไกลๆ พ่อใหญ่กับหลาน <laughs> เบิ่ง สิพาย่างชมอีกคราวหนึ่งเนาะ ก็สิได้ขึ้นเมือแล้ว หลานน้อยอยากนอน โอ้ย อีหลานน้อยอยากนอนแล้ว โอ้ บักโม่แม่ ไปน่ะ เห็นบ่ ใช่ล่ะ ไป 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 โอ้ย สะออน ข้อยบ่ค่อยได้มาเบิ่งเด้พี่น้อง ข้อยฮอดแต่ได้ลงมานี่แหละพะนะ โอ้ หลายหน่วย พุ้นน่ะ โอ้ เบิ่งหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ โอ้ย สองหน่วย ไป สามหน่วย เฮ้ย พี่ พี่ โอ้ หลาย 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 ป๊าด เฮาแต่เบิ่งอีหลีเด้นี่ เฮาแต่มาเห็นเขาเลยสะออน <laughs> อุ้ย แม่ลาวปลูกงามขนาดเลยพุ้นน่ะ มึง ใช่ล่ะ อู้ พุ้นน่ะ หลากหลายหน่วยเลยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอ๊ะ อันนี้ก็ข้าวโพด กำลังฝักอ่อนๆ พุ้นน่ะ เอ๊ะ หลายหลายหลายพุ้นน่ะ โอ้ย ไป เมือบ้าน ขึ้นบ้านเฮาเนาะพี่น้อง เบิ่ง ข่อยพาไปเบิ่งสวนมันแก้ว เห็นบ่เขียวๆ ยาวๆหลายไปพุ้นน่ะ ข่อยพาไปเบิ่งมันแก้ว โอ้ย จะปลูกโดนแล้วบ่
โอ้ย เขาก็ปลูก
นี่ โอ้ พุ้นน่ะ เห็นละ เอ๊ะ เห็นบ่ เออ ไป เฮาแต่ปลูกเพิ่นว่า อีกโดนอยู่ซะสิได้กินพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ย่างไปพุ่น ย่างไปจั่งใด บ่ เดี๋ยวข้อยไป โอ้ย เบิ่งว่าเพิ่นสิพาหลานขี่รถพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ขี่รถมือหนึ่งอุ้มหลานพร้อม โอ้ย จอดอยู่นั่นละ เฮ้ย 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 ว้าย ว้าย ตาเอ เอ อันนั้น <laughs> นะ เอ้ย